สวัสดีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์นะครับวันนี้ก็มีลูกค้านะครับผมเป็น Toyota Vigo นะครับผมลูกค้าเนี่ยประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่างนะครับตัดสินใจไปซื้อเป็นโคมแต่งแบบนี้นะครับมาใส่ก็ไม่สว่างครับผมจริงๆเนี่ยจะบอกว่ามันไม่สว่างยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับลูกค้าก็ตัดสินใจที่จะมาปรับเปลี่ยนโปรเจคเตอร์นะครับแต่ว่าโคมตัวนี้มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับโคมแต่งแบบนี้นะครับเปลี่ยนไม่ได้ลูกค้าก็เลยไปซื้อโคมใหม่มาเลยนะครับซื้อเป็นโคมเทียมมาเพราะว่าลูกค้าเนี่ยตั้งใจทำวันนี้เลยถ้าโคมแท้เนี่ยมันต้องเบิกของแล้วบวกกับว่าเราไม่ได้อยู่กรุงเทพมันต้องรอนานนะครับรอ 2-3 วัน นะลูกค้าก็เลยโคมเทียมเลยนะครับตัดสินใจจะปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ครับลองมาดูแสงไฟหน้าเดิมของลูกค้ากันนะครับที่บอกว่าไม่สว่างเนี่ยมันประมาณไหนสำหรับโคมแต่งนะครับ นี่ครับผมสังเกตดูไฟต่ำ Cutoff ก็ไม่มีครับผม เหลืองๆแค่นี้เลยนะครับไฟสูง เนี่ยถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่ไฟต่ำเนี่ยไม่ได้เลยครับผม ไม่ผ่านเลย ลูกค้าเลยตัดสินใจมาปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวลองมาดูว่าหลังจากปรับเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยหน้าตารถลูกค้าจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนและแสงที่ได้จะเป็นยังไงครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place, don't know.
โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับผมลูกค้านะครับเลือกติดตั้งเป็น Hexa H7 by LED นะครับ3 นิ้ว 35 วัตต์นะครับผมนี่วงแหวนเป็น SMD สีขาวแบบนี้ครับผมลูกค้าเลือกเป็นไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับบอกว่าอยากให้มันดูเต็มๆโคมนะครับเพราะว่าโคม Vigo มันค่อนข้างใหญ่เนาะ นี่ครับชิปนะเป็น SMD สีขาวแน่นอนครับสามารถเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับตัวนี้ เป็น SMD นะครับชิปตัวเดียวกับ Daylight Daytime ของ Benz ของ BM เพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องอายุการใช้งานเรื่องการสู้แสงกลางวันเลยครับผมแสงเข้มๆแบบนี้เลยโอเคหน้าตารถลูกค้าก็ดูหล่อขึ้นเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองดูกันนะครับตัวนี้เป็นประเด็นรองเราดูประเด็นหลักเรื่องไฟหน้านะเป็น Bi LED 35 วัตต์จะไม่เหมือนซีนอนนะครับ Bi LED เปิดปุ๊บปิดปั๊บสว่างทันทีแบบนี้เลยครับผมไม่ต้องรอ recharge นะครับผม ไฟต่ำนะครับผม สูงครับต่ำครับสูงครับต่ำครับโอเคเดี๋ยวลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับผม สังเกตดูนะครับโปรเจคเตอร์นะครับผมจะมี Cutoff ตัดชัดเจนนะครับแบบนี้เลยครับผม เหนือแสงขึ้นมานะครับการันตีว่าไม่แยงตาแน่นอนนะครับผมต่ำกว่าแสงลงมาคือแยงตานะครับถ้าแสงส่องถึงตาเราคือแยงตาแน่นอนนะครับการปรับตั้งไฟของทางร้านนะครับใช้เลเซอร์นะครับปรับตั้งเป็นมาตรฐานแบบนี้เลยนะครับผม โอเคลองดูว่าผมมองสวนตรงๆไปจากหน้ารถนะครับประมาณนี้นะ ลองดูนะครับประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับ พ่อค้าตั้งกล้องให้อยู่ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับผมและค่อยๆลดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดนี้คือแยงตาขึ้นมานิดเดียวคือไม่แยงตาเลยนะครับ แบบนี้คือแยงตาขึ้นมานิดเดียวไม่แยงตาเลยระยะแยงตานะครับอยู่ เกือบถึงป้ายทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับรถเตี้ยขนาดนี้แน่นอนครับผม โอเคครับผมงานติดตั้งของทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับผมมีประกันน้ำเข้าให้10 ปีครับมีปัญหาเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม งานสายไฟร้อยกระดูกงูทุกเส้นบัดกรีสายไฟด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับใช้ท่อหดนะครับผม ของวางอยู่ตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวลองมาดูอัตราการแยงตาแบบจำลองสถานการณ์นะครับพ่อค้าจะเอาป้ายตัวนี้ออกและสะท้อนจากกระจกด้านหลังนะครับลองดูว่าถ้าเราขับรถสวนกับวีโก้คันนี้เราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผม โอเคครับผมไฟหน้าเปิดอยู่นะครับตอนนี้กล้องยังอยู่นอกตัวรถนะครับเอากล้องเข้ามาในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิงนะครับระยะเดียวกับระยะสายตาเราเลยนะครับเวลาที่เราขับรถนะครับผมตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับผมไม่แยงตาเลยนะครับไฟสูงแยงตาครับผมต่ำไม่แยงตาสูงแยงตาต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม โอเคครับผมรอๆจบๆเลยครับ สนใจสินค้านะครับสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยองช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านทำออกมาแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you.